ต่ายคะ shiteru กับ shiteiru ต่างกันอย่างไรนะคะ อันดับแรกต้องชื่นชมน้องที่ถามมานะคะ เพราะว่าช่างสังเกตทีเดียวนะคะ เพราะว่าถ้าไม่สังเกตจริงๆเราจะไม่เห็นความแตกต่างของ2ประโยคนี้นะคะ จริงๆ2ตัวนี้นะคะ สิ่งที่ไม่เหมือนกันก็คือตัวที่2มีเสียงอิอยู่ข้างหน้ารุนะคะ แค่นั้นเองนะคือสิ่งที่แตกต่างกันนะคะ ถ้าพูดถึงความหมายนะคะ ทุกอย่างเหมือนกันนะคะ เพียงแต่ว่าshiteru จะเป็นรูปเต็มส่วน shiteru คือตัดอิทิ้งไปเนี่ยเป็นรูปย่อนะคะ คือญี่ปุ่นเนี่ยเขาชอบย่อ คือเอาง่ายๆ เสียงยาวๆของเขาบางทีเขาอยากจะละตรงไหนเขาก็ละออกอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นตัว shiteru ที่ตัวอิหายไปก็แค่เป็นรูปย่อของ shiteiru แค่นั้นเองนะคะ เพื่ออะไรทำไมเขาถึงต้องย่อเนาะก็ให้เข้าใจว่ามนุษย์เราทุกชาตินะคะ มีความขี้เกียจอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นญี่ปุ่นเองก็ไม่อยากพูดยาวๆเหมือนกันนะคะ อะไรที่ละได้ย่อได้ควบเสียงได้ ฉันก็จะทำให้มันง่ายขึ้นในชีวิตแค่นั้นเองนะคะ สรุปอีกครั้งหนึ่งให้เข้าใจแบบง่ายๆเลยก็คือ2คำนี้นะคะ จะเหมือนกันทั้งในเชิงของความหมายแล้วก็ไวยากรณ์นะคะ เพียงแต่ว่าสิ่งที่ต่างไปก็คือแค่shiteru เป็นการละหรือว่าลดทอนเสียงลงไปแค่1เสียงเท่านั้นเองค่ะ